สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Nui Gril Channel อีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาทำยำวุ้นเส้นนะคะ ใส่ไส้กรอกแล้วก็ปูอัด ยำวุ้นเส้นปลาร้านั่นเองนะคะ ก็คืออาจจะคุ้นๆเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งถ่าย ASMR สุ่มกินผักนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลย ฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งเข้าไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงมีวัตถุดิบอะไรบ้าง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nui Gril Channel ด้วยนะคะไปดูกันเลย วัตถุดิบของเรานะคะก็จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ2ห่อด้วยกัน แล้วก็มีไส้กรอกปูอัดนะคะ น้ำตาล แล้วก็ เป็นน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าปรุงสุก ซอสปรุงรสนะคะ ก็จะมีฝั่งนี้จะเป็นพวกแตงกวา หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผักกาดหอม อ๋อ มีพริกด้วยนะคะ นี่พริก คุ้นๆใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ไปถ่ายคลิป ASMR มานะคะ แล้วก็ ผักจากตรงนี้นี่แหละค่ะ เอามาใช้ต่อได้นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ามันมีขั้นตอนยังไงบ้าง ก็จะนำวุ้นเส้นนะคะ มาแช่น้ำไว้นะคะ ให้มัน นิ่มลงนะ ตอนนี้นะคะเราก็ปอกหอมหัวใหญ่เสร็จแล้วกับมะเขือเทศ ปอกทีน้ำตาแทบไหลดูทุกคน แสบหูแสบตาไปหมด แล้วก็มีปูอัดกับไส้กรอกเมื่อกี้ที่เราหั่นไว้แล้ว ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำยำกันเลยนะคะ เริ่มจาก การเอาน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไป อันนี้รสชาติก็ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไปเปรี้ยวๆแซ่บๆนะคะ เม็ดเยอะมากเดี๋ยว นุ้ยจะชอบใส่เปลือกมะนาวลงไปด้วยนะคะ เวลาเคี้ยวมันก็จะแบบ กรุบๆ อันนี้คือเราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะ ใส่ ซอสปรุงรสนะคะ จริงใส่เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้แต่ว่า เราไม่มีเราก็เลยใส่เป็นแม็กกี้ รสชาตินะคะก็ตามความชอบของเราเลย แล้วก็คนให้เข้ากันให้น้ำตาลมันละลาย น้ำปลาร้านะคะ นี่น้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน ใส่พริกนะคะ อันนี้พริกสดใส่ตามลงไป ยังไม่พอแค่นี้นะคะ เราจะใส่ พริกป่นลงไปด้วยค่ะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ คือเราเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปประมาณ 3 ซอง ก็คนให้เข้ากัน นี่เป็นไง เริ่มน้ำลายแตก อันนี้วุ้นเส้นนะคะ ที่เราลวกแล้วลงไปเลย เริ่มจะติดกันเป็นก้อนแล้ว แต่ร้อนมาก น่ากิน วุ้นเส้นนุ่มๆเหนียวนุ่ม ใส่หอมหัวใหญ่กับ มะเขือเทศลงไป เน้นกินผักนะคะ <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ ไส้กรอกที่เราลวกไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ น่ากินมากทุกคนตอนนี้ เราจะขอเพิ่มความเผ็ดนะคะ ใส่พริกป่นลงไปอีกนิดหนึ่ง ให้มันดูสีสันจัดจ้านมากขึ้น ไข่ต้มค่ะ ต้มสุกไปหน่อย ในนี้คือหนาแน่นมากๆ อัดแน่นไปด้วยวุ้นเส้นผัก ไส้กรอกปูอัดไข่ต้ม แซ่บๆนะคะ ยำวุ้นเส้นไส้กรอกและปูอัดกับไข่ต้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำยำวุ้นเส้นใส่ปูอัด แล้วก็ไส้กรอกไข่ต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง วุ้นเส้นคือยาวมาก เราจะมาชิมกัน วุ้นเส้นก็คือเหนียวนุ่มกำลังดีนะคะ แล้วรสชาติก็เผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดไป แล้วก็ คืออร่อยอ่ะกลมกล่อม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nui Gril Channel นะคะ เรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย